ตอนนี้เราอยู่ที่พร้อมพูลวิลล่านะครับ เขาใหญ่เพิ่งเปิดใหม่เลย
ใช่ค่ะมีสระ มีสระว่ายน้ำปิ้งย่างได้ด้วยค่ะทุกคนนี่มีสไลเดอร์ด้วยนะ
อ่า เฮ้ยสไลเดอร์สูงสามเมตร เอาเบนซ์
โชว์โชว์
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย กอดอกลงมาเลยว่า
หนึ่งสองสามลง
เออ ท่าลงสวยมากเมื่อกี้
บอกเลยว่ามากับเพื่อนสนุกมากเลยนะคะ
เอ อนี่น่าทำอะไร เอ้
มีบาร์บีคิวค่ะเขามีอุปกรณ์ครัวครบเลยนะคะนี่ค่ะ
ย นี่นะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศในครัวนะครับเออ
มีหมูกระทะนะคะเราสามารถสั่งกับทางที่พักได้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีบาร์บีคิว
อ่าเดี๋ยวพาดู ห้องครัวหน่อยครับ ห้องครัวมีอะไรบ้าง
อุปกรณ์จานชามครบเลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมมาเลยค่ะที่นี่มีแล้วก็มีแก้วนะคะ
อ่า
มีช้อน มีเครื่องครัวครบเลยค่ะ
ให้ดู
บอกเลยว่าไม่ต้องเตรียมมานะคะแล้วก็
นี่นะครับ ห้องครัวนี่มีครบเลยนะ
หม้อหุงข้าวก็ยังมีค่ะ เออ เตาปิ้งขนมปังกาต้มน้ำร้อนนะคะ มีเตาแก๊สด้วย เผื่อใครอยากทำต้มหรือว่าทอดนะคะ
อ่า นี่นะครับให้ดู
มุม มุมนี้ก็มีตู้เย็นค่ะ แช่ของค่ะ นี่
อันนี้เป็นตู้เย็นเนี่ยเขายังคุมโทนเลยนะ
แล้วก็มี เออ
เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ สีขาวเนี่ย เออ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน เบนซ์สนุกไหม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตรงนี้เป็นห้องอ่าอะไรนะ ห้องอ่าห้องโถง ห้องโถงขอโทษที
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเอ้ยพี่เหนือ
ห้อง ว้า
เอ้
ว อันนี้คือเดอะแก๊งเราค่ะ
ย อ่ะโชว์หน่อย โชว์หน่อย
โชว์ หนึ่งสองจุ๊บว้า
เอา
ว
อ่าหนึ่งสอง
อ้า
โอ้
วไม่ธรรมดา
ย
มุมนี้ก็มีอ่าร้องเพลงได้ค่ะคาราโอเกะ
นี่นะครับ มุมเป็นมุมนั่งเล่นแล้วก็อ่ามีอะไรนะมีเครื่องเสียงมีไมค์
test test อุ้ย
สามารถร้องเพลงได้นะครับ มุมนี้
เฮ้ยไม่เสียงดีมากเลยนะเออ
อ่า
เปลี่ยนเสียงเพี้ยนให้เป็นเสียงเพราะได้
เออ ทีวีเนี่ยเป็นสมาร์ททีวีนะครับ สามารถดู
ใช่ค่ะ
YouTube Netflix อะไรได้หมดเลยเออเจ๋งมากเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ชอบมุมนี้มากเลยดาว
มุมนี้ก็เป็นแบบบาร์นะคะ
อ่า เป็นมินิบาร์นะครับเนี่ย
นี่ ชงกาแฟได้นะคะใช่ค่ะ
เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับอันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับเป็นกาแฟแคปซูล
แล้วเครื่องดื่มอะไรคะ สั่งได้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกัน ไปดูห้องแรกก่อน
ไปค่ะ
ไปดูห้องแรกก่อนตรงนี้
มีทั้งหมดสามชั้นนะคะสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำค่ะ
อ่า พักได้ทั้งหมดสิบสองคนนะครับ ตามเตียงนะ นี่ให้ดูหุย
นี่ค่ะห้องแรกของเราค่ะ ติดสระว่ายน้ำเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ บรรยากาศห้องนอนนะครับ ที่แบบเห็นวิวสระว่ายน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสวยมาก ยังไม่หมดนะครับ
ห้องนี้
ผมบอกเลยว่าห้องนอนสุดท้ายเป็นห้องไฮไลท์
ไฮไลท์เลยค่ะ
เออ
ห้องสุดท้ายสวยมากค่ะทุกคน
นี่นะครับ อ่าด้านในห้องมีอะไรบ้างเนี่ย
มีทีวีค่ะ และมีกระจกนะคะสำหรับสาวๆเวลาแต่งตัวนะคะแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ
อ่า
เล่นน้ำมาผมเปียกใช่ก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ทุกห้องมีไดร์เป่าผม เออ
แล้วก็มาดูห้องน้ำค่ะ
อันนี้เป็นในห้องน้ำนะครับ
มีค่ะ มีแชมพูสบู่ให้ครบเลยนะคะนี่
อ่านี่นี่นี่
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะนี่ห้องน้ำสะอาดนะคะ
นี่ทุกห้องก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ ชอบนะ
มาดูชั้นบนค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนส่วนที่เหลือนะครับผมเนี่ย ข้างบนก็จะมีอีกสองชั้นนะครับ ก็คือชั้นสองกับชั้นสาม
ใช่ ตามมาดูค่ะบอกเลยว่าไฮไลท์อยู่ห้องสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวพามาดู เอ อแล้วที่นี่นะครับสามารถมองเห็นวิวเขาใหญ่ได้ด้วยนะ
ดูพี่ลุงเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยนะนู่นพระอาทิตย์ตก
เออนี่นี่แสงกำลังสวยเลย
แสงกำลังสวยเลยค่ะด้านนอกก็เป็นระเบียงนะ
อ่าเล่นน้ำสนุกเลยนะสองคน
คว่ำ คว่ำแล้วคว่ำอีก
<laughs> เออ
มาดูห้องนอนห้องนี้ค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับเฮ้ยห้องนี้นอนได้สี่คน
นอนได้สี่คนค่ะห้องนี้ค่ะมีทั้งหมดสองเตียงนะคะ
อ่าเฮ้ยเนี่ยครับ ห้องสวยมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วดูสะอาดนะโทนสีขาวค่ะทุกคน
นี่ครับ เออ นี่ครับตกแต่งสไตล์มินิมอลนะครับ
ใช่ค่ะมีกระจกมีทีวีนะคะแล้วก็มีไดร์เป่าผมครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างคือทุกห้องจะมีไดร์เป่าผมเนี่ยชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
อ่ามาดูในห้องน้ำ
ห้องน้ำในตัวค่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเนี่ยเออสะอาดนะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีแชมพูสบู่ให้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ อ่า
อันนี้คือชั้นสองนะคะ
นี่นะครับอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สาม
ห้องที่สามเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปดูด้านบนกันจะสวยมากๆเลย
เออ
อ่าเดี๋ยวมาดูห้องนอนห้องที่สามกันนี
อันนี้น่อนได้สามคนนะคะห้องนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องไฮไลท์
ไฮไลท์อยู่ที่ข้างบนค่ะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะบอกเลยว่าถ้าออกนี่คือพลาดมากเลยนะ
นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องไฮไลท์ด้านบนนี้
อยู่ชั้นสามค่ะ
นี่ห้องนี้เป็นห้องที่แบบวิวสวยที่สุดเลย
พระอาทิตย์กำลังตกเลย
เออพระอาทิตย์กำลังตกสวยๆเลยเนาะ
บรรยากาศดีมากเลยนะช่วงเย็นๆเนี่ย
นี
ว้าวมามา
่ ห้องไฮไลท์ของเรา
บอกเลยว่าสวยมาก
นี่
นี่
อือหือ
เราเห็นวิวพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกนะทุกคนสวยมาก
นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหอลังการมาก
มีอ่างให้แช่ด้วยนะคะ
เป็นห้องที่มีอ่างให้แช่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วแช่อ่างไปดูวิวพระอาทิตย์ตกไปโอ้โหฟินมากฟินสุดๆเลยแล้วกระจกใสรอบด้านเลยนะคะ
อือหือ ใช่นี่ครับ
เนี่ย
แบบอารมณ์แบบมองเห็นวิวได้ทั่วเลย
เออ
เออ outdoor <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเออดูดูวิวด้วยกันไงเออชวนดูวิว
เออชวนกันดูวิวชวนกันดูวิว
เออชวนกันดูวิว
ใครมาต้องห้ามพลาดตรงนี้เลย
แช่อ่างกันค่ะพร้อมกับวิวภูเขาแบบนี้เลยเดี๋ยวดาวมาลองแช่ให้ดูเลยค่ะ
เออ อ่าอืมโหชุดอลังการมาก
<laughs> ลงอ่างไปแล้วค่ะ
นี่ เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
<laughs> ที่เราเห็นภูเขาตรงนู้นคือเขาใหญ่นะ
ใช่
เอออันนี้ห้องบนสุดเลยนะครับเป็นห้องดาดฟ้านะครับเดี๋ยวพามาดูตรงนี้มีมุมนั่งเล่นด้วย
บรรยากาศข้างบนดีมากเลยพี่ลุงลมเย็นสบายมากเลย
แล้วเราสามารถมองเห็นเขาใหญ่ได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม
นู่น
ตรงนู้นคือภูเขานะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรอบด้านเลย
แล้วพระอาทิตย์ตกนะเห็นแบบสวยเลยค่ะทุกคนนี่
อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับพระอาทิตย์ตกสวยมากนี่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  อื้อหือเป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
เห็นไหมทุกคนลานจอดรถเป็นลานจอดรถส่วนตัวเลยนะครับเนี่ยสามารถจอดรถได้แบบได้หลายคันเลยนะ
เออ
ไม่ต้องไปจอดริมถนนหรือว่าแย่งกับใครเลยนะอันนี้
หนึ่งสอง
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอาละเดือ
พี่ลุงไปได้เลย
ไปไป อารมณ์แบบเสียกังนำสไตล์อยากใช่เลย
นี่นะคะพี่ลุงจะไปเล่นสไลเดอร์ให้ดูค่ะ ลงเลยไปเลย
สไลด์
สนุกไหม
ลูกพี่ช่วยเองลูก พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วลูก ไปดูปิ้งย่างกันดีกว่า มุมปิ้งย่าง
เฮ้ย
มุมไฮไลท์ของเรา
เมนูอะไรคะ แหมลีน่าไม่ออกจากมุมนี้เลยอะลีน่า
นี่ มุมหมูกระทะของเรา
มุมหมูกระทะของเรานะคะ
วันนี้เชฟลีน่า วันนี้ทำอะไรกินพี่เหนือ โอ้โห นี่นี่ให้ดูให้ดู อันนี้เป็นบาร์บีคิวนะครับ ลีน่า เธอกินไม่พูดไม่จาเลยนะ <laughs> อ๋ออร่อยไหมลีน่า อร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศตรงมุมนั่งกินหมูกระทะแล้วก็มุมบาร์บีคิวนะครับ อร่อยไหมทุกคน เออ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นะครับ เป็นพูลวิลล่าที่แบบกลางคืนถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สร้างใหม่เลยนะครับ หลังนี้นะ มาแล้ว
เมนูมื้อค่ำของเราค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ดูสีซะก่อนเอออันนี้เป็นตำซั่วค่ะดูแม่ค้าก็แซ่บแล้วอันนี้เป็นตำไทยค่ะ
มีทุกตำ
ดูเส้นค่ะอันนี้เชฟนะคะเป็นคนหั่นเส้น เชฟพี่ลาเต้หั่นเส้นให้มีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็ก
<laughs>
แล้วก็มีกุ้งเผา
เออ นี่นี่นี่
นี่
แล้วก็อันนี้คือบาร์บีคิว
บาร์บีคิวค่ะ
นี่นะครับอาหารวันนี้ของเรา
น่ากินมากเลยอ่ะ
เราสามารถซื้ออาหารมาทำกินได้นะ อุปกรณ์ครบเลยสามารถมาทำอาหารกินกันได้นะที่นี่
ตำซั่ว ใช่มาพูลวิลล่าต้องขาดไม่ได้เลยก็คือส้มตำ
โอ้โห
หืม
<laughs>
แซ่บนัว
เออ
ฟินมาก
<laughs>
ฝีมือพี่เหนือย่างใช่ไหม
พี่เหนือ ฝีมือพี่เหนือหน่อยพี่เหนือกำลังย่างอยู่ เอ้
ร้อนๆเลยเลย อืม
ดีไหม
อืม
นี่นะครับ อันนี้เป็น กุ้งนะนี่โอ้โห
กุ้งเผาค่ะ
นี่ตักน้ำแล้วก็ราดน้ำจิ้มนะครับ ราดเข้าไปอย่างนี้
อืมราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะ
อืม <laughs> เดี๋ยวมาดูกุ้งดาวมาดูกุ้ง
มีกุ้งเผา
นี่นะครับ
อืมอร่อยมาก
ช่ำๆ สำหรับที่นี่ที่พักชื่ออะไร
ที่พักพร้อมพูลวิลล่านะคะเพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะทุกคนตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะสวยมากมีสระว่ายน้ำปิ้งย่างได้มีโต๊ะพูลมีห้องร้องเพลงแล้วก็วิวสวยมากค่ะทุกคน
อ่า อ่า ใช่ครับด้านบนวิวสวยมาก
แล้วก็มีอ่างให้แช่ด้วยนะคะ
อ่า ราคาเท่าไหร่
คืนละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะพักได้
อ่า
สิบสอง คนค่ะหารกับเพื่อนก็ตกคนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเองค่ะทุกคน
ใช่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นราคาวันธรรมดานะคะ
อ่า นี่ครับใครอยากตามมานะครับลองตามมาได้เลยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับรีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวสวยๆ
ทุกวัน